โน้น สัญญา ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน ข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจแม่เรียมเอ้ยข้า คงตายแน่ จะไทยไปอีกก็กลัวแพ้สวัสดีครับ สวัสดีสาวพัดนะครับ พอรอยไทย สาวพัด101ด้วยงั้นขอบคุณครับ ใจ ทุ่งนาแดนนี้คงร้างไปอีกนาน ข้าเองก็เหลือจะทาน เพราะมันแสนสุดจะแก้ หมดกำลังใจ แม่เรียมเอ้ยข้าคงตายแน่ จะไทยไปอีกก็กลัวแท้เพราะรอยไทยแพ้ ซะแล้วเรียมเอ่ย มาแล้วครับมาฟังเพลงกับไก่นุ้ยนะสวัสดีนะครับทุกท่านทุกกำลังใจนะผม เอาเพลงนี้ดีกว่า เอาเพลงนี้มั่งเพลงนี้ยังไม่ได้ร้องนานแล้วเนี่ยหลายวันนะเป็นเดือนแล้วเนี่ย เอาโลกแห่งจินตนาการก่อนนะครับผมเปิดเพลงนะครับผมวันนี้โลกแห่งจินตนาการก่อนนะครับผมเปิดเพลงด้วยเพลงนี้นะครับผม เปิดด้วยเพลงเพราะๆเศร้าๆซึ้งๆนะครับผม ขอบคุณนะครับสาวพัฒน์ โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านหัวใจมองผ่านทุกสิ่ง ภาพที่เห็นอาจไม่เป็นเช่นความจริงดังที่คาดไว้ทุกสิ่ง ลึกๆนั้นรู้สึกดี โลกมืดมนอย่างฉัน เสียงดนตรีสินั้นเหมือนมนต์สวรรค์นอนี้ สร้างความหวังสร้างพลังเพื่อชีวิตก่อนไกลไปจากนี้มิตรไมตรีความห่วงใย จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามก็ว่า หน้าตามันเป็นไฉน สีสันทุกอย่างแตกต่างไม่รู้อย่างไร สัตว์นาทะเลฟ้าไกลก็ไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดนานสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นก็ให้เตือนดังยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยายของความเป็นจริง ขอบคุณนะครับจ้าจ๋าสวัสดีแม่อลิสด้วยนะครับสวัสดีนะครับน้องบ่าวเอสวัสดีนะครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีคุณตาด้านบนด้วยครับขอบคุณนะครับ สวัสดีพี่ดีทีครับขอบคุณครับ จากแฟนๆที่แสนเมตตาความสวยงามก็ว่า หน้าตามันเป็นไฉนคุณวินัยสวัสดีครับ แตกต่างไม่รู้อย่างไร สัตว์นาทะเลฟ้าไกลก็ไพรอาทิตย์ดาวเดือน โลกแห่งจินตนาการใช้สมองคิดอ่านสองมือทำงานเป็นเพื่อน ภาพแห่งฝันจิตวิญญาณนั้นก็ให้เตือนยอมรับว่ามันไม่เหมือนนิยายของความเป็นจริง พี่ทีจีขึ้นไลน์ครับพี่ทีขึ้นไลน์ได้เลยเด้อพี่ทีจีครับผมเดี๋ยว ให้ น้องจ๊ะจ๋าเขาไปช่วยนะครับผมไปจอดไว้ให้นะ จบเป็นหนึ่งผลงานเพลงเอามาฟังเพลงนี้ต่อกันแล้วกันนะครับผมปลายด้ามขวานนะครับผม พี่ชายสวัสดีพี่ชายด้วยนะครับสวัสดีพี่ชายบ้านด้วยนะครับยินดีกับน้องชายนะครับขอบคุณครับ สบายดี มีไข่นุ้ยจ้าว่างั้นผมจากคุณอะไรเนาะ อ่านไม่ออกอ่ะ ขัดแย้งพื้นที่สีแดงตั้งแต่ด้ามขวาน พี่น้องเราเดือดร้อนนานด้วยอุดมการณ์แยกดินแบ่งฟ้า ปากใต้บ้านเราบัดนี้เงียบเหงาไร้มินลา ใครใครก็ไม่อยากมาลูกหลานเขาว่าฆ่ากันทำไม ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ชาวบ้านผู้คน เสียงหวีดร้องเลือดนองถนนระเบิดปืนกลของคนฝ่ายใน อีกชีวิตต้องพลีสังเวยจะเลยได้ไหม วันที่ท้องฟ้าสดใส ลูกหลานจะได้ยินความหวัง สายเลือดไทยหัวใจสยาม ทหารไทยก็ไม่มีดามคงหมดความงามไม่มีพลัง และจะร้องเพลงปากใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวังก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล ที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่หันมาพูดคุยปรึกษาปัญหาแก้ไข นบเงาลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทย ยามถามว่านานแค่ไหน คืนลมหายใจให้ปลายด้ามขวาน สายเลือดไทยหัวใจสยาม ความไทยถ้าไม่มีดาวคงหมดความงามไม่มีพลัง สร้างร้องเพลงปักใต้บ้านเราให้ใครเขาฟัง บินลาก็คงสิ้นหวัง ก็ต้นยางฟังเสียงปืนดังไกล พื้นที่สีแดงภาพความขัดแย้งระแวงสายตาแล้วทำไมไม่มา พูดปรึกษาปัญหาแก้ไข ไทยร่มจัดงามลูกพ่อสยามเราสายเลือดไทยอยากถามว่านานแค่ไหน คืนลมหายใจให้ปลายด้ามขวาน พี่สาวสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่สาวด้วยนะครับผม สวัสดีคุณภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยนะครับ ขอบคุณพี่สาวด้วยนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับ ขอบคุณพี่ทีทีนะครับ พี่ทีทีไปขึ้นไลน์ได้นะครับ มโหรีตีกลองเป็นเคียงตำนองเพลงตะลุง โนราชาวใต้กึกก้องทั่วไปจนถึงเมืองกรุง คนบางกอกยังร้องบอกว่า เพลงจังหวะมโนราเต็งตุงเต็งตุง กลอนโนรายังดังแวว นางเอกไปเสียแล้วไปอยู่เมืองกรุง เจ้าทิ้งตะโพน้อย ลืมปีติดรอย ลืมหนุ่มก้อนซุง ปล่อยให้พี่ต้องนั่งเววา เคยอาบน้ำประปาแล้วก็ลืมผ้าถุง คุณภาษาอังกฤษขอบคุณนะครับ VIV นะครับผม ขอบคุณนะครับ เธอมานี่จากบ้านลืมถิ่นฐาน ลืมการงานเพื่อนฝูงสาวเฮอ ลืมกำปืดเดี๋ยวจะยืดไม่ออกสาวบ้านนอก อย่าไปทำหัวสูงและหนุ่ย คนบางกอกก็ชอบหลอกชอบล้อนกลับเมืองก่อน อย่าลืมกลอนนั่งลุงและสาวเฮอ ลืมพระคุณสัตตาแก่เมืองลุง ลืมครูต้นคนดีซี่มาลา เอาสาวเพชรเหรอเอา ขอบคุณนะครับ คนบางกอกก็ชอบหลอกชอบล้อน กลับเมืองก่อนแล้วอย่าลืมทาลาและสาวเฮอ โนราโนรีทำเป็นอวดดีหนีไปไม่ลา ทักษิณเมืองใต้ เธอบอกไม่บายคนไม่รู้รา หากใครพบก็ให้หลบบ้านที กลับมาฟังเสียงปีหนังลุงโนรา ขอตัวก่อนนะคะ จะรีบไปไหนละจ๊ะ จ๋า ฟังเพลงก่อน ลืมกำพืด เดี๋ยวจะยืดไม่ออก สาวบ้านนอก อย่าไปตำมั่วสุมและหนุ่ย เขารำท่าโนราให้ดูก็หัวเราะ อีพี่สาวนี่ <laughs> คนบางกอกก็ชอบหลอกชอบหลอนกลับเมืองคอน อย่าลืมกลอนหนังลุงและสาวเฮอ ลืมพระคุณศรัทธาแก่เมืองลุง ลืมครูต้นคนดี ศรีมาลา ตึ๊ดจึง อะตึ๊ดจึง อย่างเงี้ย ตึ๊ดจึง เนี่ย ชอบหลอกล่อนกลับเมืองคอน แล้วอย่าลืมทาราและสาวเฮอ โนราโนรี ทำเป็นอวดดีหนีไปไม่ลา ทักษิณเมืองใต้ เธอบอกไม่บาย คนไม่รู้รา หากใครพบก็ให้หลบบ้านที กลับมาฟังเสียงปี่หนังลุงโนรา จบนะครับผม มือ สวัสดีครับ จากพี่สาวด้วยนะครับ กับพี่สาวอุบลเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ไปเราดูเพลงของตำแหน่งที่ไม่แจ้งการ แจกการ์ด แจกการ์ดหรือว่าแจกการนะ <laughs> ตำแหน่งที่ไม่ต้องการเหรอ หรือว่า <laughs> ตำแหน่งที่ไม่ต้องการ ใช่ไหมอ่ะ ใช่ไหมสาว จะไม่ ตุ้มจ๋า ตำแหน่งที่ไม่ต้องการใช่ไหม สาวเพชร ขอบคุณสาวเพชรนะครับ ใช่ ใช่ <laughs> ว่าทำไมแจ้งการมันไม่มีอ่ะ เออ งง พี่ไข่ก็งงกันดี เออ เอามา จะร้องให้ฟังนะ ตำแหน่งที่ไม่ต้องการ โอ้ย ของพี่จินตหรา ต้องนอนระทม น้องไม่ต้องการ เออ จบแล้วนะคุณตุ้มจ๋า <laughs> ฮัลโหลฮัลโหลคุณพี่นิโคขอบคุณครับมาด้วยเสียงหัวเราะนะครับว่ามาด้วยเสียงหัวเราะ หกหัวเราะเลยหัวใจไปไหนหัวใจยังไม่มาเลยโอ้ยหัวเราะเพลินใช่ไหมหัวใจเลยไม่ให้เลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะไรหัวเราะเพลินหัวใจเลยไม่ให้เลยเหรอโอ้ เอาเจ็ดนู่นโอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ย แค่คนเดียวก็จะแย่อยู่ให้เจ็ดนู่นนะโอ้ไม่เอาหรอก ไม่ไหวไปไม่รอดหรอกใครจะไปเอามีอะไรตั้งเจ็ดคนแย่ดิเอ้ยคุณพี่นี่เนาะ วันละคนรับไหวเหรอคุณพี่ <laughs> โอเคค่ะว่างั้นสวัสดีพี่นิโค จากสาวเพชรนะผมเลย คนเดียวก็จะแย่ว่าให้เจ็ดคนนู่นนะคุณพี่นิโค ไม่ไหวอะวันละคนนะ <laughs> เอาเพลงต่อไปนะครับเพลงต่อไปนะผม เอาเพลงนี้มอบให้คุณพี่นิโคนะครับเพลงนี้มอบให้คุณพี่นิโคเด้อหญิงลีสวัสดีหญิงลีนะครับ เพลงนี้มอบให้คุณพี่นิโคนะครับ ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย รักพี่ไข่นุ้ยคนเดียวนะพี่ พี่มานพี่หมูก็ดูก็ช่วงพี่เทงพี่หลวงบางลอบางดี อื่นมากมีไม่เคยสนใจ หนุ่มหล่อมาเลตาน้อง เสนอข้าวของเงินทองมาให้ วันก่อนในหัวดูตัวและชอบจะมอบของขวัญรถคันใหญ่ๆแต่เป็นรถไฟเลยไม่ต้องการ มีเสียหลายรายมาชวนน้องไปต้องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสวยระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปะการังสวยหินงามสายขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเงินนามาอ่อนทุกวันฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย แฟนก่อสมุยยังลืมเลยพี่ ไก่อืดเป็นโลไม่โจไม่ปานน้องไปน้องฟันก็เพียงแต่พี่ไก่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ รู้แล้วพี่นิโคไปหานะพี่นิโคต้องเสียค่าอาหารต้องเสียค่าอาหารเสียค่าเรือเองนะ มีเสียรายรายมาชวนน้องไปต้องเที่ยวภูเก็ต น้ำใสหาดสวยเสด็จเป็นไข่มุกแห่งอันดามัน หมู่เกาะพีพีสู่ระดับโลกขึ้นชื่อลือลั่น ปะการังสวยอินงามสายขาวอ่าวไทยเรานั้นเสียเงินนามาอ่อนทุกวันฉันไม่ไปกับใครสักที ไม่เคยรักใครเต่าปีไข่นุย แฟนก่อสมุยยังลืมเลยพี่ ไก่อื่นเป็นโลไม่โจไม่ปานน้องไฟน้องฝันก็เพียงแต่พี่ไข่นุ้ยคนนี้คือยอดดวงใจ จบแล้วคุณพี่นิโค จะไปเที่ยวกองก็ต้องนั่งเรือข้ามไปนะ เที่ยวเกาะพีพีอย่างเงี้ยไปเที่ยวเกาะพีพี เกาะพีพีเกาะไร่เรอย่างเงี้ยต้องนั่งเรือข้ามไปทางนั้นนะครับต้องนั่งเรือไปทางนั้นเลยนะครับ ต้องนั่งเรือไปนะครับ แต่ถ้าเกาะลันตานี่ก็ นั่ง เกาะลันตานั่งรถไปนะครับแล้วก็ไป ลงแพอีกทีหนึ่งครับ ลงเอารถลงแพไปเลยครับอันนั้นเกาะลันตานี่ แต่ถ้าเป็นเกาะพีพีเกาะไอ้ไร่เรียอะไรพวกนี้คือเราต้องไปกับเรือนะครับ พูดไว้ก่อนไม่รู้พี่นิโคจะมาหาไม่รู้พี่นิโคจะมาเมืองไทยเปล่าก็ไม่รู้นะ คุณพี่นิโค จะมาเที่ยวไหมอ่ะมาเที่ยวเมืองไทยบ้างไหมอ่ะ ถ้าเกาะ อะไรนะนอเมซอนสวัสดีนอเมซอนถ้าเกาะเมียต้องนั่งเรือไหมครับโอ้ยอันนั้นจะไปนั่งเมียทำไมจะไปนั่งเรือทำไมนั่งเมียเลยนั่นนั่งทับเมียไปเลยเกาะเมียนะโอ้ย เกาะเมียก็ต้องนั่งเมียสิเราจะไปนั่งจะไปนั่นทำไมนั่งเรือทำไม ร้องเพลงนี้ดีกว่า ฮ่าฮ่าหัวเราะ อ๋อก็ใช่เด้อไปเกาะเมียเกาะเมียก็จะไปนั่งเรือทำไมก็นั่งทับเมียกู ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตบ ฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปนั่งจึกหัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวจำสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้หน่อยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนและเสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง พี่สาวเอาเพลงนี้ไปร้องเลยนะพี่สาว อีกสองผลงานเพลงนะครับ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เตียนมาโอดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันว่าแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บแล้วหมุบหมับหมุบหมับก็จับก็จี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง เก้า ให้เก้าเลยนะเพลงนี้นะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เตียนมาโอดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันว่าแต่ถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บแล้วหมุบหมับหมุบหมับก็จับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่ เสียดายจัง เสียดายจัง ไม่รู้เสียดายอะไรไม่รู้ เสียดายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ให้เสียดายอะไรก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> ตี 4 แล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ตี 4 ตี 5 โอ้ ไม่ไหว ตี 4 ตี 5 จะไปเสียดายอะไรตอนนั้น กำลังหลับสบายเลยอ่ะคุณพี่นะ เวลานั้นน่ะ กำลังหลับสบายเลยนะ <laughs> เพลงนี้หนึ่งเพลงนะ เพลงนี้หนึ่งผลงานเพลงเด้อ <laughs> ก็จริงอ่ะ กำลังหลับสบายเลยเวลานั้นน่ะ เพลงจำหม่ำนะ ของจ๊ะจ๋าครับ เพลงนี้เสร็จแล้วขอบคุณแฟนๆ นะครับ ฮ่า <laughs> จริงไหมอ่ะ จริงไหมคุณพี่นิโค จริงไหม จริงไหมคุณภาษาอังกฤษ จริงไหมอ่ะ แตงโมมากินเหรอ โอ้ย คุณพี่กินแตงโมป่านนี้ก็เรียบร้อยดี อากาศก็เย็นด้วยนะ <laughs> ไข้อะสิคุณพี่กินแตงโม จบนะครับผม สาวแนท ขนมหนึ่งห่อนะครับผม ฮ่าฮ่า มานะครับ ยกมือนะครับ ยกมือบ๊ายบายกันได้เด้อ น้องสาวแนทขอบคุณนะครับ ที่มาส่งพี่ลงไลฟ์นะ เอาคุณพ่อหนุ่มไวทอง ขอบคุณคุณพ่อนะครับผม ขอบคุณคุณพ่อเด้อ คุณพ่อมาก็เอารับขนมไปเลยนะคุณพ่อ คุณพ่อมาถึงก็เอาขนมไปเลยนะครับ หนึ่งห่อนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ยกมือบ๊ายบายได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะครับ ที่มาเป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยในค่ำคืนนี้นะ หนุ่มไวทอง สวัสดีครับ ว่างั้นจากพี่สาวนะผม คุณพ่อหนุ่มไวทองนะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่มาส่งลงไลน์นะครับ มาไม่ทันไม่เป็นไรครับ น้องสาวไม่ทันไม่เป็นไรเด้อ มาได้รับขนมหนึ่งห่อก็ยังดีนะครับผม <laughs> มาก็ได้ขนมไปหนึ่งห่อก็ยังดีนะครับ ใช่ไหมอ่ะ 18 18 โอ้ คูณ 18 อยู่เลย <laughs> คูณ 18 ไหนเล่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณพี่นิโคด้วยเด้อ ขอบคุณคุณแม่อลิสนะครับ ขอบคุณน้อง คุณภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ไข่นุ้ยนะ ขอบคุณพี่สาวนะครับ ยกมือบ๊ายบายกันได้เลย คุณตุ้มจ๋า ลงมายกมือบ๊ายบายด้วยนะครับ คุณตุ้มจ๋า ขอบคุณน้องซาร่านะครับ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับ หัวใจดวงน้อยๆ ขอบคุณนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมกอดด้วยเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้เจอกันนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ